โอเค อ่านโจทย์อันนี้เป็นแนวของฟิสิกส์ PAT สองครับ แนวข้อสอบฟิสิกส์ PAT สอง ของปี หกสาม นะครับผม โอเค ข้อนี้จะเป็นเรื่องบทนำและการวัดอ่าที่ซึ่งที่พี่สอนไปแล้วเมื่อเดือนก่อน โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครจำได้ทำได้เลย ในการวัดพื้นที่ของกระดาษแผ่นหนึ่งอ่ากระดาษแผ่นหนึ่งใช่ไหม เออแม็กมันก็ใหญ่ไปเนาะอ่ะ กระดาษแผ่นหนึ่งอ่ะ ในการวัดพื้นที่ของกระดาษแผ่นหนึ่งโดยใช้เครื่องมือวัดอันนึงพบว่าการคลาดความคลาดเคลื่อนของด้านกว้างกับด้านยาวคิดเป็นสองและ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะ โอเค ปริมาณดังกล่าวความคลาดเคลื่อนเชิงสถิติของพื้นที่จะมีเท่าไหร่อ่าจำเรื่องความการคลาดเคลื่อนได้ไหมโอเคนะมันมี เขาวัดได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ด้านกว้างด้านยาวมีความคลาดเคลื่อนสองกับ สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพี่ ให้ด้านกว้างวัดได้ A แล้วกันความคลาดเคลื่อนมันจะเขียนไว้นี้บวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ หรือสองเฉยๆหรือหรือมันอาจจะไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะแต่อันนี้เขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์มาละโอเคนะ เพราะฉะนั้นด้านยาว วัดได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่ความคลาดเคลื่อนบวกลบ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไหม เขาหาพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่ ของสี่เหลี่ยม สูตรอะไรครับ ยาวคูณกว้างกว้างคูณยาวก็คือ A บวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนโอเคนะ คูณกับ B บวกลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนโอเคไหม โอเค แปลว่าอะไรอ่าถ้าจำได้ความคลาดเคลื่อนไม่ว่ามันจะมาบวกลบคูณหาร ความคลาดเคลื่อนมันจะเป็นไงกันจะทำอะไรกัน อืม ถ้ามาบวกลบกัน ความคลาดเคลื่อนก็จะบวกกันโอเคไหม ความคลาดเคลื่อนเหมือนความมั่วโอเคไหมมันจะทำอะไรมันจะเอามาทำเลขจะเอามาทำอะไรกันก็แล้วแต่ แต่ความคลาดเคลื่อน ให้เป็นเดลต้า B คูณ A คือมาบวกกันเพราะฉะนั้น สองเปอร์เซ็นต์ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ หกเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ตอบ หกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทำแพทสองได้หนึ่งข้อแล้วถ้าตั้งใจเรียนกับพี่ โอเคไหม อืม โอเคนะแต่ระวังนะไปทวนมานะถ้าเอามาคูณหารกันความคลาดเคลื่อนต้องเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนทุกครั้งนะแต่ข้อนี้มันให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว โอเคนะมันอาจจะไม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์มาก็ได้มันอาจจะให้เป็นบวกลบสองมิลลิเมตรอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามาคูณหารกันต้องเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน แต่ถ้าบวกลบกันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ว่าจะบวกลบคูณหาร เอามาบวกกันตลอดเพราะว่ามันคือความมั่วไม่ว่าบวกลบหรือคูณหรือหาร ต้องเอามาบวกกัน โอเคนะ แต่ต้องเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะถ้าคูณหารเนี่ยได้ข้อหนึ่งละ ข้อต่อไปก็ เป็นเรื่องบทนำและการวัดเหมือนกันนะครับ อืม เขาถามว่าตัวเลขในข้อใดมีเลขนัยสำคัญเท่ากันจำเรื่องเลขนัยสำคัญได้ไหมอ่ะ ข้อหนึ่งตัวแรกเลขนัยสำคัญกี่ตัวบอกพี่ บอกสิ เลขนัย
หมายถึงให้ผมบอกเหรอครับ
เออบอกพี่บอกพี่หน่อยถ้าจำได้ว่าว่านับไง
สามตัวครับ
สามตัวนับหนึ่งสองสามนี่สามตัวอันนี้มีกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัวศูนย์ตัวซ้ายไม่นับเลยนะเพราะฉะนั้นมีสองตัวอันนี้มีกี่ตัว ตัวสุดท้ายไม่ตัวมีกี่ตัว รู้เปล่า มีกี่ตัว ไม่รู้เหรอจำไม่ได้เหรอ มีสามตัวหนึ่งสองสามไอ้พวกเนี้ย
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
พวก เอาเหรอมันหลุดเหรอโอเค เอาใหม่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินไหม เน็ตไม่ดี ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินแล้ว
ไม่กินค่ะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินนะโอเค
เมื่อกี้นี้เพิ่งมา
ตัวนี้มีเลขนัยสำคัญ
มันดูค้างๆอ่ะพี่
อืมเน็ตมันไม่ค่อยดีอะดิ อ่ะตัวตัวตัวที่สามเนี่ยกลมๆเนี่ยมีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
สาม
สามค่ะ
สามสามไอตัวสิบกำลังต่างๆนี้ไม่นับนะไอสามเพราะฉะนั้นข้อแรกเลขนัยสำคัญเท่ากันหมดหรือเปล่า เท่ากันเปล่า
ไม่ครับ
ไม่เท่าข้อแรกไม่ตอบ ข้อต่อไปเลขนัยสำคัญกี่ตัว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง
หนึ่ง
หนึ่งตัวศูนย์ศูนย์ทางซ้ายไม่นับ
ครับ
สี่จุดหกเจ็ด มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
หนึ่งค่ะ
สี่ สี่จุดหกเจ็ด มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
สาม
สามตัว
ค่ะ
โอเค เจ็ดจุดศูนย์เก้า คูณสิบกำลังสองก็สามตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้เท่ากันหมดไหม
สาม
ไม่ ไม่เท่ากันโอเคนะ โอเคอ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
สามตัวครับ
สามตัว
สามค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ เลขนัยสำคัญกี่ตัวสองเก่งมาก
สอง
สองค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
สาม
สามเท่ากันไหม
สามค่ะ
ไม่เท่า โอเคนะ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หกเจ็ด เลขนัยสำคัญกี่ตัว
สาม
สาม
สามค่ะ
สามจุดห้าหกเจ็ดแปด นัยสำคัญกี่ตัว
ห้าค่ะ
ห้าตัว
ห้า
อย่างนี้ก็ตอบก็ขีดทิ้งไปได้แล้วข้อนี้ สี่แปดจุดศูนย์สามศูนย์ เลขนัยสำคัญกี่ตัว
ห้า
ห้าตัวข้อนี้เท่ากันไหม
ห้า
เท่ากันไหมไม่เท่าโอเค
ไม่ ไม่ ตอบห้าครับ
อืมมาตอบห้าแต่เรามาเล่นข้อห้ากันก่อน ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ศูนย์ มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
สาม
สามค่ะ
อืมหนึ่งจุดห้าศูนย์คูณสิบกำลังห้าเลขนี้สำคัญกี่ตัว
สามค่ะ
สาม
สามตัวสามสี่หนึ่งเลขนี้สำคัญตัวสามเพราะนั้นข้อนี้ตอบ
สาม สาม
สาม
ค่ะ
อย่างเงี้ย ถ้าตั้งใจเรียนพี่ทำแพทสองได้สองข้อแล้วเนี่ย้
เย
นะนะ และ
ว้าว